ต่อไปเป็นโขลกพริกนะคะ ใส่หน่อยเสียบหน่อยใส่หลายเสียบหลาย สวัสดีจ้าแมน Channel นะคะ วันนี้นะคะก็มาแบ่งปันสูตรนะคะทำน้ำยาขนมจีนค่ะ ยากะทินะคะปลานิล
ปลาดินกับปลาช่อน
กับปลาช่อนค่ะนี่เลยค่ะ อันนี้เป็นสูตรทางอุบลนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวรอชมกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ลงไปแล้วในหม้อเนาะแล้วก็ต้มขาไก่ค่ะ อันนี้นะใส่ขาไก่นะคะ นี่ เดี๋ยวไปดูด้านนี้ค่ะ เป็นสูตรทำกินนะคะที่บ้านง่ายๆเลยค่ะ นี่ก็คือ อันนี้ก็คือพริกแล้วก็กระชายเนาะแล้วก็หอมแดงนะคะ แล้วก็กระเทียมค่ะ นี่เลยค่ะกำลังเดือดๆร้อนๆเลยนะคะ เรามาไม่ทันตอนที่ยังไม่ได้ลงหม้อนะคะ พอดีลงหม้อไปแล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะเราก็สามารถที่จะ อธิบายให้ได้นะคะ แล้วก็ ถ้าใครจะใส่เยอะใส่น้อยหรือทำเยอะทำน้อยก็แล้วแต่นะคะ แต่ละครอบครัวแล้วทานแบบไหนนะคะ ทานกี่คนนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ต้มน้ำให้เดือดๆนะคะ ให้พริกเปื่อยนะคะ แล้วก็ขิงพวกขิงพวก ไอ หอมแดงแล้วก็ กระเทียมเปื่อยนะคะ ได้ที่แล้วค่อยเอาลงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ต้มสุกแล้วนะคะ ก็จะแยกน้ำแยก กากนะคะ นี่ โอ้โห เปื่อยสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะก็จะแยกกระชายกับพริกเนาะ กระชายก่อนใช่ไหม
อืม
ตำกระชายก่อนนะคะ
ตำกระชายก่อน
นี่เลยค่ะ กระชายมาตำ
หมอลำโพงใหญ่
อันนี้ทำหม้อใหญ่เนาะ เยอะมากเลย แล้วก็ใส่พริกลงไปตำนะคะ นี่นะคะ ก็แกะเนื้อปลาค่ะ เอาเฉพาะเนื้อ เอาก้างทิ้งค่ะ
อืม ตักตำเนื้อทิ้ง
<laughs> ก้างตำเนื้อทิ้ง <laughs> จะได้อร่อย ปลาหลายตัวสี่ตัว เต็มโคกแล้วค่ะ แกะเนื้อปลาเสร็จแล้วนะคะ ก็เอามาตำโขลกให้เข้ากันนะคะ กับพริกแกง เครื่องแกงที่เราตำไว้เนาะ นำหัวกะทินะคะ มาเคี่ยวให้แตกมัน อันนี้ใช้เตาถ่านนะคะ เตาถ่านนี้จะทำให้กับข้าวหอมอร่อย กว่าเตาแก๊สนะ ใส่เนื้อปลาลงไป
พริกหน่อย
อืม เนื้อปลาเต็มกระทะเลยค่ะ เอาไปผัดกับน้ำกะทินะคะ เพื่อจะได้ให้มีสีสันที่สวยงามเนาะ ทำแบบนี้แล้วก็จะได้กลิ่นหอมด้วยนะคะ ปลาจะได้หอม
ถ้าบางคนเขาก็ใช้พริกแกงเลย
อืม ถ้าบางคนก็ใช้พริกแกงนะคะ แต่สูตรเราไม่ ไม่ใช้เนาะ กลิ่นมันจะแตกต่างเนาะ
ใช่กินมันจะไม่อร่อย
อืม กะทิอีกนะคะ เติมกะทิเข้าไปอีก น้ำเดือดแล้วนะคะ ก็ใส่ปลาที่เราไป
ผัดไว้
ผัดไว้เมื่อกี้นะคะ
ไม่ใช่น้อย
อืม เยอะมาก สุดยอด เต็มกระทะ <laughs> เนื้อปลา แน่นเลยค่ะ
ยืนรถของทางเนาะ
นี่ค่ะ ให้ดูใกล้ๆค่ะ โอ้ยหล่น <laughs> อืม
เดี๋ยวใส่อีกหม้อหนึ่ง
ใส่ขาไก่ลงไปค่ะ เอาไปต้มให้มันเข้ากันกับน้ำกะทินะคะ นะคะ เริ่มการปรุงใส่รสดีลงไปค่ะ
เอาสิบละไปใส่ละ
อืม ไม่เยอะหรอก
อืม
เราไม่ได้ใส่ชูรส
ใส่
ไม่ เราไม่ได้ใส่ชูรสเยอะไง ใส่ชูรสนิดเดียว
รสอยู่ไหนเนาะ
ชูรสหาย <laughs> ใส่ชูรสลงไปนะคะ ใส่หน่อยเสียบหน่อย ใส่หลายเสียบหลาย นี่
ใส่ไปเลยสักหน่อยเดี๋ยวชิมก่อนว่ามันเค็มหรือมันจาง
ขั้นตอนการ
บอกเลยใส่หมด
ปรุง อะไร ใช่หมดเหรอ เติมเกลือลงไปเล็กน้อยก่อนเนาะ ลูกค่ะ
เอาปลาแดกดิ
อืม
ใส่ปลาแดกขวดเด้อบัดทีนี้
ใส่ปลาร้าหรือปลาแดก
กะทิบ้านฉันใส่ปลาแดกนะคะ
<laughs> สูตรอุบลนะคะ ใส่ปลาร้าด้วยนะคะ จะได้นัวๆ บางที่เขาก็ใส่กะปิเนาะ
อืม
เป็นบางบางภาคนะ กินไม่เหมือนกันนะคะ แต่อันนี้เป็นสูตรอุบลเรา จะใส่น้ำปลาร้า เติมไปแค่นี้แล้วค่ะ แล้วก็ค่อยชิมรสชาติเนาะ ออกมาแบบไหน
ให้มันเดือดแล้ว โอ้ยหมูนอนนี่
เติมน้ำตาลเล็กน้อยนะคะ จะได้กลมกล่อมเนาะ รสชาติจะได้ออกมากลมกล่อม สีสันสวยงามค่ะ ก็ชิมรสชาตินะคะ ตามใจเรานะคะ เราชอบแบบไหน เป็นไง โอเคแล้วค่ะ มืออาชีพนะคะ ไม่ต้องปรุงเยอะ
มันสี่คนไง
อืม